ที่ให้ได้น้ำแล้วบ่มี
เออ มันหัวแนวไปติ
เออตัวนั้นตัวนั้น
เออ
ตอนน้ำ
โอ้ยมันอยู่ตายมันคือเก่าอะ
มันบ่อยู่
<laughs>
นี่เสือที่ว่าบ่มีคักคิดแน่นั่นนะกูบ่มีหรือว่าเด้
อืม
เปียงลงไปให้อยู่บนตกกับเปียงลงไปให้อยู่ตลอดอยู่
โอ้ยสิตัดจักหน่อยก็บ่เนาะก็จะแม่นให้มันโค้งเนาะ
เอาเอาตามโค้งเลยนะ
โอ้ โอ้สร้าง เออ
โค้งเลยบ่
มันดีดแต่แล้วล่ะโดนไปโดนไปบัดสิดีดขึ้นเห็นปะ อันนี้เพิ่นมาต่อน้ำนะครับผมมาขอน้ำไปใช้นะครับผมใช้พูน อืม
ในบ้านข้างเคียง
อืม
ไปต่อของพญาทศอะไรไปต่อใส่สะหลวงหน่อยเห็นเนาะ
อืม คือบ่เจาะน้ำบาดาลเอา ครับผม เพิ่นมาต่อน้ำขอน้ำไปใส่นะครับผมเนาะ ทีมงานของเพิ่น สร้างตองไหนสร้างต่อปีนเกลียว
ทางบ่มาตรฐาน
<laughs> โอ้ยเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เนาะ ทำอะไรเนาะ ทำอะไรดีเนาะ เฮ็ดหยังดีเนาะ ทำวันละเล็กวันละน้อยทำ อย่างละเล็กอย่างละน้อยไปครับผมแต่ละวัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปหางานเฮ็ดเจ้าของไปนะครับผม หางานทำหุ้ยเห็ดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เห็ดเยอะเลย เห็ดอะไร กินได้ไหม นี่มันคือเห็ดอะไร ป้าดดู เห็ดขึ้นหลายดินี่เห็ดไผ่บ่ เห็ดไม้ไผ่บ่ อุ้ยเห็ดพี่น้อง เห็ดอีหยังอ่ะ ผู้ใดพ่อหูเนี่ย บ่หน่อยๆได้นี่พี่กับแม่นไหม เห็ดอะไรอ่ะ เบิ้งเนี่ยนี่ มีแต่เห็ด กินได้ปะวะ กินได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ อยากรู้ว่าเห็ดอะไร เอฟ ซี ช่วยตอบแน่ ช่วยจอบค่อยแน่ ตอบค่อยแน่เห็ดอีหยังนี่ ถ้ามันกินได้สิให้พ่อใหญ่ทนเราเอาไปให้เราเอาไปแกงกิน อืม เห็ดยังวะขึ้นหลายครับ พ่อใหญ่ทนอยู่ไสวะ พ่อใหญ่ทนอยู่เถียงหน้าหน่อยแล้วบ่วะ บ่ฮู้คือกันว่าพ่อใหญ่ทนอยู่เถียงหน้าหน่อยแล้วบ่เห็ดอีหยังวะ บักหลายเลยเฮ้ยปาด พี่น้อง อยู่นี่ก็มีแหมปาด เฮ้ย เห็ดหยังวะ เห็ดอะไรอ่ะ คือแบบว่า อันนี้ก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นเห็ดลิ้นจือ อันนี้น่าจะเห็ดลิ้นจือพันปี เห็ดลิ้นจือสีแดง นะครับผม อายุน่าจะประมาณสักร้อยปีได้ เห็ดนี่อย่างว่าหลายดิพี่น้องเอ้ย หลายครับไหม อยู่ เป็นกองเลยพุ่นนะ เห็ดนะ อยู่นี่ก็มี เนี่ยเห็ดเนี่ย เออ เห็ดอะไรวะพ่อใหญ่ทนอยู่ไหนวะ ต้องถามพ่อกับแม่นะ เดี๋ยวไปเบิ้งพ่อใหญ่ทน เบิ้งเขาเจ้าเห็ดเวียกเห็ดงานกันครับผม เขาก็ทำงานกัน คอย เดี๋ยวจะไปหา หาอิฐหินปูนทรายมาเฮ็ดอยู่ นะครับผม เอาตัวนี้ข่อยบ่ตายเลยปะ ปลูกไว้นี่แหละ โอ้ ตัดหญ้าดีไหม ตัดหญ้าทางหญ้าดีป่ะวะ อืม ไก่ ระวังหมาด้วยไก่เอ้ย ตัว คือเนี่ยไก่มันก็ออกมาหาอยู่หากินแถวนี้นะครับผม เข้ามาแมงออกไปยังคะน่ะปลาขาว ออกไปข้างนอกก็มี เดี๋ยวอันหมามากัดสูเด้ เอ๊ะแม่ยังนี่ไป
คนต้องหลังไปทางไหนแล้ววะ
มาบ่
นี่คน
ย่างไปเฮือน
นี่ผมน้องต้องหลัง
<laughs> แล้วย่างไปเฮือนล่ะ โอ้ฮานคนนะ โอ้เราไม่ได้มาดูนานนะ ไม่ได้มาดูหลายวันแล้ว เนี่ยครับผม โอ้สาเราเปลี่ยนมาตัวนี้ ไอ เป็ดไก่เป็ดห่านลงกิน อันนี้เนาะ โอ้น้ำท่วม น้ำขึ้นจนว่าไอ อันนี้แล้วตายแล้วตัวนี้ ก่อกล้วยแล้ว นะ คนนะโอ้เขาจะฝังน้ำหนีไปเลยนะครับผมเนาะ
เว้ยแก้เราเสีย
แกหรอบ่
ใช่ใช่เชี่ยนี่
ฮะ
ใช่ใช่ไม่ออก
<laughs>
ไปปากกันมาเลย
ถามพ่อใหญ่ทนผู้แล้วเราสิบ่ไปกินเหล้าอยู่บ่ เคี่ยแหลกเคี่ยแหลกแล้ว อืม โอ้ใบมะกรูดมะกรูดเง่าต้นใหญ่แล้วตัวนี้ ต้นมะกรูดใหญ่แล้ว เอาเจ้าคืออัน อันสับคาแล้ว อืม
นั่งของตัวที่
อืม อืม เอาหนามัน หัวเหรอตัวนี้ อืม มันบ่ได้หัวมันทอ
เขาได้แค่ไรก็หกไรมันแม่นเยอะ
ฮะ
ที่หกไรมันแม่น
โอ้บรรยากาศเนาะ บรรยากาศทองให้ทองหน้าโอ้ลมพัดเย็นๆเมื่อนี้แดดออกแต่คือบ่พอว่าสิเฮ็ดอีหยังได้เวียกก็ได้ วันนี้แดดออก แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน นะครับผมเนาะคือบ่พอ คือแดดออกเยอะจะไปตัดหญ้าก็ไม่ได้ไม่ไหวหรอก ตัดหญ้าไม่ไหวแล้วครับแดดครับ สี่โมงห้าโมงแรงค่อยไปตัดนะครับผมเนาะ สี่โมงห้าโมงเย็น ค่อยตัด เอา มันก็ส่งย่านแต่ไกลก็เลย <laughs> ไกลก็ส่งย่านส่งย่านคนเด้ ออกไปยังล่ะเฮ้ยเข้ามาทำไม กลับไป ข่อยอยากหูว่าเห็ดอีหยัง เดี๋ยวเพิ่นย่าง เดี๋ยวเพิ่นย่างมาถามเพิ่นเห็ดอีหยัง โอเคนะครับผมเนาะ ย่างเลาะทงเลาะทา อืม อันนี้มาบังไม่ได้พอดีนะบังสายตา อืม คนผ่านไปผ่านมาหานอนเว้นอยู่เถียงหน้าหน่อยนะ บังสายตาได้พอดี เดี๋ยวเอาสูงขึ้นอีกสักนิดจะตัดให้มันเสมอกัน นะครับผมต้นไอ้ สน นี่ครับผมที่ตัดหญ้าเมื่อวานเนี่ย เหลือตรงกลางที่ยังไม่ตัดข้างบนตัดแล้วข้างล่างตัดแล้วแต่ตรงกลางยังไม่ตัด เพราะว่ายัง เพราะว่าข่อยเมื่อยก่อนเมื่อวานเนี่ย มันก็เป็นพื้นที่ที่ตัด ต้องตัด โอเคครับผมถ้าสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าย่างเลาะ